ข้าวเร็วเร็วมาเร็วน้องโดยที่แม่นะคะจะเตรียมนะคะ1ค่ะปลาแซลมอนประมาณ2ถ้วยตวงนะคะเนื้อปลาบดนะ อันนี้ซื้อได้ที่แมคโครนะคะส่วนอันนี้ก็คือน้ำซุปนะคะที่เราต้มไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะแล้วก็มีเนื้อไก่นิดนึงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือแครอทนะคะซึ่งมีวิตามิน A สูงมากๆนะคะสุดท้ายค่ะไข่ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะโดยที่เราจะต้องต้มน้ำซุปนะคะ อันนี้ให้ร้อนก่อนนะให้มันเดือดแล้วถึงจะใส่ปลาแซลมอนไปนะคะเพื่อที่จะไม่ได้คาวนะคะ เราตั้งไฟนะคะตรงนี้ให้เดือดก่อนนะแล้วถึงจะใส่แซลมอนกันค่ะ ค่ะทีนี้เราก็เริ่มใส่แซลมอนกันนะคะเพราะมันเดือดปุ๊บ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  ลดไฟต่ำนิดนึงก็ได้นะคะ นี่เราก็จะใส่แซลมอนกันนะคะ เนื้อปลามันก็จะแบบว่า เนื้อปลาก็จะเป็นแบบเขาบดมาแล้วอะค่ะเหมาะสำหรับที่จะทำนะคะเมนูอื่นๆอีกได้เยอะเลยนะเช่นเมนูนะคะคุณแม่แนะนำนะคุกกี้ นะคะ ซึ่งอันนี้เราจะรู้เลยว่าเฮ้ย เป็นแซลมอนแท้ๆเลยนะคะไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นเลยซึ่งน้องหมาจะชอบ ถ้าลักษณะนี้นะคะ ทำให้น้องหมานี่แหละ เห็นไหมเนื้อปลามันก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเราไม่ต้องต้มนานนะคะสำหรับแซลมอนนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะนี่เลยค่ะ ตัวเพิ่มบำรุงสายตานะคะวิตามิน A นะคะ นะคะ สุดท้ายค่ะเราจะใส่ไข่ให้พี่แสบกันนะคะ1ฟอง และนะคะ คน ปึ๊บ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 เหมือนไข่คนอะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เราสามารถเก็บเสิร์ฟสุนัขให้สุนัขนะคะก็เก็บใน ภาชนะปิดนะคะแล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วเวลาจะทานเนี่ยเราก็เอามาอุ่นนิดนึงนะคะอาจจะใส่ไมโครเวฟก็ได้ในชั่วโมงเร่งด่วนของคุณแม่นะคะ นะคะแค่นี้เราก็จะได้นะคะเมนูนะคะสุขภาพสำหรับน้องหมาสูงวัยแล้วนะคะเห็นไหมน่ากินขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราให้พี่แสบทานก่อนเนาะรอเย็นก่อนนะคะแล้วก็ เราก็จะเก็บใส่กระปุกไว้ปิดกระปุกนะคะ พร้อมเสิร์ฟน้องหมาได้ทุกวันแล้วนะคะ เจ้าของช่องนั่งอยู่แสบมากินข้าวเร็วเร็วมาเร็วน้องมาเร็ว นี่นะคะเริ่มกินแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่พี่แสบนะคะ จากลาไปด้วยเมนูดีๆนะคะ ที่เสริมโอเมก้า 3 และบำรุงสายตาสุนัขกันนะคะ แบบง่ายๆ ด้วยงบประมาณไม่เกิน 10 บาทกันเลยนะคะ ได้ประมาณ 2 วันนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ